สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสายพิน เศษเพ็ง ครูโรงเรียนบ้านเซือม ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สภาพปัญหาที่มาหรือแรงบันดาลใจในการจัดการ เรียนรู้ตามแผน มาตราตัวสะกดแม่กน ปัญหาหลักคือการอ่านออกเขียนได้ โดยเฉพาะการเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กน เพราะเป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตรา ต้องอาศัยการฝึกย้ำซ้ำทวนหลายๆ ครั้ง โดยใช้สื่อการสอนที่หลากหลาย เช่น บัตรคำ คำคล้องจอง เกม เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนอยากเรียนอยากรู้ สามารถอ่านและเขียนได้ถูกต้อง ขั้นตอนการจัดกิจกรรม นำเข้าสู่บทเรียน ใช้บทกลอนเกี่ยวกับคำที่เป็นตัวสะกดแม่กน เพื่อให้นักเรียนได้อ่านและคิดตามไปด้วย ขั้นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายความรู้เกี่ยวกับมาตราตัวสะกดแม่กน สอง เล่นเกมบิงโกคำที่สะกดด้วยแม่กน สาม ให้นักเรียนแต่ละคนเลือกบัตรคำที่สะกดด้วยแม่กน สี่ อ่านคำศัพท์ตามบัตรคำที่สะกดด้วยแม่กน ห้า ทำใบงาน
มาตราตัวสะกดแม่กนในใบความรู้แล้วทีนี้เรามาดูตัวนี้การเล่นเกมเกมอะไรคะ
บิงโก
อ่าเกมบิงโก ซึ่งแต่ละคนจะได้คำศัพท์ที่สลับที่กันอยู่ จะไม่เรียงเหมือนกันบางคนคำว่ายาสีฟันบางคนได้ อยู่
สอง
อ่าในสองที่ก็มีบางคนได้อยู่มุมนี้บางคนได้อยู่มุมนี้อ่าคำว่าคำว่าอย่างอื่นก็จะมีสลับที่กันไปอ่าทีนี้เรามาลองเล่นนักเรียนเล่นเป็นไหมคะ อ่า ทำยังไงถึงจะชนะทำยังไงถึงจะชนะ
ยังไม่มี
อ่า เรียงมาอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ก็ได้ แนวตั้งได้ไหมได้ทะแยงได้ไหมคะได้ทะแยงทางซ้ายทะแยงทางขวาแนวตั้งแนวนอนได้หมดใช่ไหมถ้าใครชนะยกมือแล้วก็บอกว่ายังไงคะ
บิงโก
เออบิงโกอ่าทีนี้เรามาเริ่มทีนี้ อ่าเดี๋ยวจะให้เพื่อนเราจับคำศัพท์
หนู
เออเดี๋ยวคุณจะเดินไปหาทีละคน อ่าคุณจะเดินไปหาทีละคน อ้าวได้จับทุกคน อ้าวเริ่มจากสุภาวดีสุภาวดีเลือกเอาจะเอาคำว่าอะไร เออแต่เพื่อนไม่ได้ดูหรอกเออไม่ต้องดู อ้าว สุภาพบุรุษยืนขึ้นแล้วก็อ่านดังๆให้เพื่อนได้ยินค่ะ
ทาน
อ่ะยกขึ้นด้วยลูกยกขึ้นด้วยอ่าคำที่หนึ่งคำว่าพานอ่าทุกคนหาคำว่าพาน อ่าทุกคนหาคำว่าพาน
มี
อ่ามีไหมคะ
อะไรอ่ะ
มีไหมคะพาน มีไหมคะพาน
มีไหม
อ่ามีไหมมี อ่าคำที่สองคำที่สองเบลล่าจับ เบลล่าจับ เบลล่าได้คำว่าอะไรคะ
ช้อนส้อม
อ่าเบลล่าอ่านดังๆค่ะ เบลล่าอ่านดังๆลุกขึ้นยืนแล้วอ่าน อ่าหันหน้าไปหาเพื่อนได้คำว่าอะไรคะ อ่าได้คำว่าช้อนเบลล่าได้คำว่าช้อนอ่าคำว่าช้อนเรามีไหมคะ
ไม่มีไม่มี
อ่าช้อนไม่มีก็ผ่านอ่าไม่มีก็ผ่านต่อไปคำที่สามหมูตู้อ่าหมูตู้จับ อ่าหมูตู้จับได้คำว่าอะไรคะ อ่าฟังหมูตู้หมูตู้ได้คำว่าอะไรคะ อ่าหมูตู้ได้คำว่าบอล มีไหมคะ อ่า ได้สามคำแล้วนะใครเรียงกันสามคำแล้วมีไหมใครเรียงกันสามคำแล้ว เรียงกันหมายถึงว่าเรียงแบบนี้นะเจเจ อ่า เรียงลงมาแบบนี้มันมีสี่คำใช่ไหม มันมีสี่คำใช่ไหมเรียงกันลงมาแบบนี้นะเจเจไม่ใช่ว่า ตัวหนึ่งอยู่นี่ตัวหนึ่งอยู่อีกมุมหนึ่งนะเจ เอาต่อไป ใครใครจับต่อไปกิมมี่กิมมี่เดี๋ยวกูจะเดินไปหาเอากิมมี่เลือก คำว่าอะไรนะกิมมี่ อ่านดังๆ อ่ากิมมี่บอกว่า ยาสีฟัน แล้วแต่เราจะวางค่ะเราเลือกวางเลยเรามีสองคำเราเลือกวางเลยเราจะวางที่ไหน อ้าว วางหรือยังคะอ้าว เอาได้คำว่าอะไรคะ อ่า จีจีบอกว่าได้คำว่าปฏิทินได้คำว่าปฏิทิน อ่าได้คำว่าปฏิทิน อ่าได้คำว่าปฏิทิน อ่าต่อไปฟางฟางได้คำว่าอะไรเอ่ย ฟางบอกเพื่อน
เจกัน
อ่าแจกัน แจกัน เอ้ย เอ เฮ้ยหมดตัวเหลืออีกหนึ่งตัวก็จะเต็ม อ่า จูเนียร์
เฮ้ย
จูเนียร์ได้คำว่าอะไรคะเลือกเอาหนึ่งแผ่น
มันจะได้จะตกแล้วคน
จีจีได้คำว่าอะไรคะ
สอง
ได้คำว่าอะไรคะ เออช้อนครับอ่าหนีบไว้ค่ะ
เป็นที่สองที่สองไทยที่สอง
อ่าต่อไปคนต่อไปค่ะ
สอง
เอาคนต่อไป
ขวานก็เป็นตัวนะ
คนต่อไป คำว่าอะไรคะ
ปลาวาน
อ่าปลาวานอ่าหนีบไว้ค่ะตรงอ่าที่หนีบของเรา
เอาว่า
อ่าคนต่อไป ได้คำว่าอะไรคะ
อ่านครับ
ความรู้เล่นเกมบิงโกแล้วและทีนี้เราก็ได้เลือกคำศัพท์ ที่สะกดด้วยมาตราแม่กนได้ถูกต้องคำที่นักเรียนเลือกมามีคำว่าอะไรบ้างอ่านพร้อมกันคำแรกค่ะ
การ หวานคน ผู้หญิงคน คนปอนช้อนปลา วาน หา บันได น้ำมันสาม
อ่าเก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ อ่า ทีนี้สำหรับวันนี้สำหรับวันนี้ก็ให้เราไปอ่านไปทบทวนแล้วก็จะทำให้เราอ่านคล่องเขียนคล่อง แล้วเราก็จะเรียนมาตราตัวสะกดตัวอื่นซึ่งมีเยอะ กว่านี้อีกมาตราอะไรที่มีเยอะที่สุด อ่าแม่กดเราจะเรียนแม่กดในชั้นต่อไป ขั้นสรุปผล หนึ่ง นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดแม่กน สอง นักเรียนสามารถอ่านคำที่สะกดด้วยแม่กนได้ถูกต้อง สาม นักเรียนสามารถเลือกบัตรคำที่สะกดด้วยแม่กนได้ถูกต้อง ขอขอบพระคุณค่ะ